S I M T Simulation Cast Gaming
เราติ๊กเติมหนักหน่อย ไม่ต้องคีบดันมาแล้วพูดผิด
ไปทางอื่นบ้างป่ะ
ไม่กลางเหลือสองวะ
มาเลยมาเดี๋ยวผมเปิดให้มา
ครับครับครับ
ครับ เดี๋ยวผมดูรูแป๊บนึง
อ่า
เดี๋ยวผมดู
พี่เบสพี่
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยพี่พี่พี่จะเอ๋จะเอ๋
ได้เอ๋
ตาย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 
เอ้ยเอ้ยโอ้ยอย่าบอกคนเดียวดิ
บอกคนเดียวดิเอาเลยเลยจุดพูดเลยสิ
<laughs>
เอ็งจุดพูดอะไรเลยไปเลย เอาสู้ได้ดิ
เอา ใครได้คิววะ
แค่นั้นแหละตะล้านหน่อย
มันโง่ยังไงให้เราเขียวแต่ว่าเข้าไปเลยมา เลยบุก
เออนั่นดินั่นดิ เฮ้ยบูตายแล้วไม่น่ากลัวนะ
น่ากลัว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตาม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 
ตามตามตาม
เนี่ยเนี่ยเออเอาเลยครับ
ลาดเราลาดอย่างเดียวเลยอะ เฮ้ยแซนเวทแซนเวทโอเค
เนี่ย
โหแม่งไม่ได้เกิดกันเลยอะดูดิ
ไม่ยากไม่ยาก ดันดันดันบัดดันบัดดันนะดันบัด
มันเลยอ่ะ
กลางกลางดันเลยครับ
เอาพูดแล้วนะดาวนะยาวเลยนะ
ครับได้ครับเราดันแหละ
ใครมีมานาของมานา
เออมานาไม่พอแล้วอ่ะ
เออนั่นดิ
หมดแล้ว
นั่นดิ ดันเลยดันเลย
อยู่กันเลยบนนี้
อ่ะ ผมวันนี้ก็จะให้ข้อคิดกันนะในเรื่องของเกม
มานาไม่ไม่มีใครมีเลย
HoN HoN เนี่ย ถ้าใครเล่นอย่างเช่นเล่น
มานาก็เปิดอันติได้ทีหนึ่ง
ทาง แต่เราไม่สามัคคีกันอะมันก็เล่นไม่ได้หรอก
แล้วก็เปิดท่าแปะเปิดท่าแรกได้ทีหนึ่ง
เพราะว่า อ่ะอีกอีกคนนึงแม่งล้านและอีกคนนึงแม่งไปด่า
ไอ้สองที
มึงมึงจะเล่นเปล่า
เอ้าทำไมไม่ตายวะ
แบบเนี้ยในความคิดของผม แล้วแม่งเล่นด่ากันนะมัวเล่นด่ากันและ
ชิ้นมานาหมดมั้ง เออชิ้นมานาหมด
กำลังใจในทีมอ่ะใครจะใครจะอยากเล่นแม่งก็ต้องเถียงเถียงไปเถียงมาเอ้ยมึงผิดมึงผิดกูถูกมึง มึงผิดกูถูกเออมันก็แตกต่างกันไปสำหรับคนนะบางคนเขาก็คิดว่ากูด่ากูเทพกูเก่ง
เออได้ช้าได้
มันไม่ใช่
ของก็ไม่ได้ออก
มันไม่ใช่หรอกถ้า
ถ้าเล่นสามทางมันสนุกด้วยแต่ว่าถ้าเกิดเล่นแพ้แล้วมัน
ถ้าแบบว่ามาด่ากันอยู่มันก็ไม่มีความสามัคคีหรอก แต่ว่า อย่างเช่นเพื่อนเพื่อนกับเพื่อนอะมาด่ากันเอง เล่นแล้วมาด่ากันเอง มันระหว่างมันจะแยกฝั่งกันเลยอะอีกคนนึงแม่งก็จะแจก อีกคนนึงแม่งก็จะเล่นดีๆ เล่นเล่นกับแจกมันก็จะไม่เข้ากันไงเออ มันจะไม่เข้ากันแล้วมันก็จะ มั่วกันเอ้ยมึงมึงเล่นไม่ดีมึงเล่นไม่ดีมึงอย่าเล่นเลยปะแบบเนี้ยเออแล้วใครเขาจะอยากเล่นใครอยากเขาก็จะใครเขาจะอยากจะคุยกับคุณ เออแม่งก็ด่าอย่างนี้แหละ เจอละเจอละสดสดเมื่อเมื่อตอนบ่าย แม่งโดนด่าและตัวเองเล่นไม่ดีเอง ตัวเองเล่นแม่งไม่ดีแล้วแม่งมาด่ากู ไอ้เชี่ยกูบรรยายซะเยอะเลย บรรยายแม่งไม่ให้ มันเล่นมังกี้อ่า มันเล่นมังกี้เลยเมื่อตอนบ่ายๆเย็นๆเนี่ยมันเล่นมังกี้ ตอนแรกๆแม่งเล่นกูเล่นคล้ายๆกับแจกอาประมาณโดนคิวละสามสี่ทีแม่งตายสามสี่ทีละ แล้วทีนี้พอมันเล่น แม่งโม้ชิบหายมึงเล่นได้ดีๆมึงเล่นได้ดี มึงเล่นไม่ดีเลยมึงเล่นเป็นแบบว่าแพ้ครับ เออ แม่งกูก็ขึ้นเลย อารมณ์นี่แม่งขึ้นแล้ว กูจะขึ้นแล้วมึง อย่างเงี้ยเออ อารมณ์เหมือนจะขึ้น แล้วพอตอนท้ายเกมแม่งจะแพ้ แม่งด่าไปซะเยอะ เออทำไมมึงมึงเล่นด่ามึงอย่าด่าเพื่อนดิมึงเล่นมึงก็เล่นไปเหี้ยแม่งด่า ด่ากันอย่างเดียวอ่ะเออ ถ้าไม่ถ้าไม่เก่งจริงอย่าพูดพูดก่อนคิดไว้ก่อนเข้าใจปะเออ แนะนำสำหรับพวกที่ เป็นนักเลงคีย์บอร์ด หรือเป็นนักเลงคอมอะไรพวกเนี้ย เอออย่ามาด่ากันใน HON ถ้าไม่เก่งจริงอย่า ถ้าเก่งเออก็เก่ง ก็เล่นดี เล่นดีก็เล่นไป แต่ไม่เก่งจริงอย่ามาพูดเออ ขอสอนไว้สำหรับคนที่แบบว่า ขี้โม้อ่ะเออคล้ายๆกับขี้โม้ ขี้โม้ปากแข็งขี้โม้ปากดี เออแพ้แล้วพานอ่ะเออคล้ายๆแพ้แล้วพาน อืมอย่างเช่นเพื่อนเพื่อนซื้อมาเพื่อนเพื่อนทำขนม เพื่อนทำขนมมา เพื่อนอุตส่าห์ทำขนมและตัวเองมานั่งขโมยกินของเพื่อน แบบว่ากินแรงเพื่อนอะแล้วตัวเองเอาเยอะกว่าเพื่อนอะ ไม่ นิสัยแบบว่า ไม่ดีหรอกถ้าใครคิดที่จะทำแบบนั้นอะให้เลิกคิด ถ้าจะเล่นให้เล่นดีๆ ไม่ใช่มาด่ากันเองภายในทีม ให้ปลอบใจเพื่อนอะไรเนี้ยมึงเล่นเล่นที่ดีๆกว่านี้หน่อยนะเออก็ว่าได้แต่ถ้าเล่นแล้วแม่งด่ายิ่ง ยิ่งกากยิ่งซ้ำเติมยิ่งซ้ำเติมซ้ำเติมตอกย้ำอ่ะ คุณเล่นแบบถ้าคุณทำแบบเนี้ยไม่เจริญ สิบปีแม่งก็เล่นกากเหมือนเดิมนี่แหละ เล่นนะไม่จำเป็นต้องเล่นกับคนอื่นหรอก เออเวลาเล่นนะไม่ต้องเล่นกับคนอื่นก็ได้ เปิดโลก กับสังสังคมอะไรบ้าง
โจมตี
ส่วนพวกที่ชอบด่าแม่งก็หุบปากไปถ้าไม่เก่งอ่ะ ไม่เก่งจริงอย่ามาพูด เออ เนี่ยคือข้อคิด นะเอาไปคิดกันด้วยไป ไว้แม่งใช้ด่าพวกเล่นเกรียนๆได้ โคนอตแม่งโดนแล้วโคนอต โคนอตแม่งโดนแล้วว่ะเมื่อกี้
เราเกิดก่อนเราไม่ได้เกิดก่อนเราเสียเปรียบ
กันน่าสงสารมาก
อุ้ยห่วงว่ะ คุณถอยไหม หรือไหว
ดูท่ามันน่าจะพลิกเกมได้แล้วอ่ะ
เราไม่ไหวอยู่แล้วไหวไหวไหว โอ้ไม่มีมานาว่ะโอ้
เวชั่นแฮกเวชั่นแฮก
ไหนวะมีชุดแฮกนี่ด้วยเหรอ
เออไหนแฮกวะ
อะไรไม่รู้เนี่ย
ไหนแฮกมันวะ
โอ้ถ้าติดตรงมีมานาถ้ามีมานาได้คิวก่อน
โปโปเป็ดปอเป็ดปอเป็ดอะไรเนี่ย โปแพท ไม่
กลับก่อนดีไหม
จำจำได้อย่างเดียวคือวิชั่นแฮก ติดปากแต่วิชั่นแฮกวิชั่นแฮกวิชั่นแฮก
โอ้ เราต้องเปิดก่อนดีเราถึงจะได้เปรียบ
โอ้เมื่อกี้ไปทำช่วงข้อคิด
เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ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  เอาดิ อ่า
เออ มาต่อนะมาต่อมาต่อมาต่อเราจะต่อเรื่องข้อคิดให้ฟัง
ตอนนี้กลางอย่างเดียว
เนี่ย อ่ะต่อช่วงข้อคิดนะ ข้อคิด เล่นกากด่าเพื่อน เล่นเล่นยังไงก็ไม่เจริญ อืมถ้าเล่นกากแล้วไปด่าเพื่อน เล่นยังไงก็ไม่เจริญ เริ่มที่ตัวเองนี่แหละ เล่นให้ดีเล่นให้ดีก่อนแล้วค่อยด่าเพื่อน ไม่ใช่ปากหมาไปด่าเพื่อนแม่ง เป็นเพื่อนเพื่อนเขาก็ไม่อยากเล่นด้วยหรอก อืม แม่งเนี่ยผมเจอกะว่าจะไปประจานหน้า YouTube ไว้เนี่ย แต่ดีนะไม่ได้อัดคลิปแม่งอัดคลิปเมื่อไหร่แม่งเดี๋ยวมีมันเดี๋ยวมีมัน เดี๋ยวมีมันเลย อืม
ด้านข้างอ่ะ
เมื่อกี้ทำช่วงข้อคิดแหม
ไม่ใช่ เป็นไรเนี่ย
มันน่าจะไปบนแล้วนะ
ไปล่างดีกว่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นอะไรเห็นอะไร
ไปฟาร์มฟาร์ม
นั่นไง โอ้เขาดิ
เอาเข้าแล้ว
ยังไงก็ตาย
ห้าตัว
โอ้ เออเออแยกย้ายเลย
ย้ายเหรอ
เฮ้ยหัวไม่เมาขวดเลยเมาใส่ขวดเลย
ผมขวดเนี้ยเดี๋ยวผมขอนะเดี๋ยวผมขอนะ
ครับครับได้ครับ
เออได้เดี๋ยว
ครับได้ครับ
อ๋ออ๋อเปิดด้วยนะ
เปิดด้วยนะ
<laughs>
เปิดอ่ะเปิดเอง
เฮ้ยนี่มันแสง
เราเราพึ่งนายจริง
เราพึ่งนายจริงเออเออ
ไอ้แจ๊บ
แก๊ปไลท์
แม่งว่ะ
ไอ้แจ๊บ
ระวังเต้อย่าไปคนเดียว เดี๋ยวโดนวืดวืดวืดน้อง เฮ้ยเต้กันสีแล้ว
แล้วแล้ว
เฮ้ยเสียงมันขึ้นได้ไงวะ
เออลืมด้วย
Let's go lady
ได้ดิ
เราว่าเดดวูดต้องฟาร์มแน่ๆเอ้ย ไม่เดดวูดก็แซนเวสอ่ะ มันอยู่นี่หมดแล้ว ซ่อนตัวกันซ่อนตัวกัน
ใครเข้ามาเนี่ย
แจ๊บเบล
มันอยู่สี่ตัวเลย
ไม่ตั้มกอส คอป คอส ไอคอสแคสเกมมิ่ง
ห้าเลยห้า
Let's go the lady
เอ้า
อีพีไม่ขึ้นเลยว่ะ
เจ๋งอ่ะ ใครอะไรมาวะ
รีบมาเอาเลยครับเหลือเหลือไม่กี่นาทีแล้วเอ้ยเหลือไม่กี่วิแล้ว
เอ้ยไม่กี่วิแล้ว เหลือ
เฮ้ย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 
มาดันไม่ดันไม่มาเดี๋ยวมันไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมาเอาเลยครับมาเอาเร็ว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 
ดังเลย คนอ่ะขึ้นเลยขึ้นเลยมา
เอาไหมเอาไหม
เฮ้ยใกล้ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
นะมา ขึ้นเลยขึ้นเลยมามา
ติดตามเรามา
ไอ้จัด ที่จะเล่นเลยป่านนี้เลยแล้วกูจะเล่นเลยแบบนี้เหรอเจ๊เพื่อนน้องที่การออนนอนคืน เพื่อนน้องออนเช้า
เพื่อนไอคนที่สองอ่ะ
บาแลกบาแลกบาแลก วาย โอ้
แป๊บ ออกเป็นเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เดกลับก่อนพี่เดกลับก่อนดิ
มาแหลกมาแหลกมาแหลกเอาขึ้นมาแหลกมา
เอ๊ะเปิดสองเนี่ย
เอ้ย ได้เปรียบแล้ว
ช่วยด้วย
บวกเลยบวกเลยบวกเลย
เฮ้ยให้พี่เดกลับให้พี่เดกลับพี่เดกลับ
พี่เด้กลับ
นี่กลับกลับกลับ
พี่เด้กลับโอ้
อย่าตดไปนะอย่าตดไป
พี่เดจะตายแล้วแม่งพี่เดจะตายแล้ว
กันกันกันเตะ เอาเลยเลยเตะ ก็ ได้ตังค์เป็นบาท
พี่เด้เกิด
เป็นครั้งแรกที่ได้คิวติดต่อกัน
เอ่อ
ได้ดูได้ดูเลือดจิ๋วเนี่ย
โอ้ชนะ
ก็แค่นั้นแหละ
อุ้ยชนะเฮ้ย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 
ครั้งแรกนะเนี่ย อ่าสำหรับวันนี้ก็
กว่าจะชนะแม่ง
ก็ขอจากลาด้วย
อุ้ยตังที่ขีดอยู่
ข้อคิดนะ
เฮ้ยเฮ้ยอีกนิดเดียวอัพเวลห้าแล้วโอ้
ข้อคิดของการเล่นฮอนที่ดี
โอ้มีการเวลห้าแล้วอ่ะ
อ่าเดี๋ยวก็จะต่อ
ผมเวลสี่เอง
กัปตัน กัปตันเล่นเนาะ
ไม่เล่นไม่เล่น
เล่นเนาะ
ตอนนี้อะไร
มีการ
ไม่ทันเลย
มันก็มีจริง
ไปไหม
โอ้โห
ไม่นะพี่กัน
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่แน่พี่